ก็ได้พี่ดู
อ่ะ
ในศาสนาพุทธเนี่ยมองว่าปัญญามันเกิดได้3ทางครับพี่ดู
ครับ
อันแรกเรียกสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการเรียนการฟังสุตตะเนี่ยแปลว่าฟัง นั้นศัพท์วิชาบนโลกเราทุกวันนี้พี่ดูเราได้จากการฟังการเรียนถูกไหม
ครับ
เราเรียนสถาปัตย์มาเราเรียนบัญชีมาเราเรียนภาษาอังกฤษทุกอย่างเราใช้การฟังการอ่าน
ครับ
พุทธเจ้าบอกมันเป็นปัญญาขั้นต่ำสุดเลย
เหรอ
ใช่พี่ดู
แต่เราใช้ขั้นนี้ขั้นเดียวเลยนะ
แค่นี้ก็ครองโลกแล้ว
ใช่
ปัญญาที่สูงกว่าสุตตมยปัญญาเรียกว่าจินตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาและวิเคราะห์
อ่า
จินตภาพ
โอเคอันนี้เข้าใจ
พวกนี้ไอน์สไตน์เป็นต้น
อ่าเขาคิดสิ่งในสิ่งที่
เขาคิดถึงทฤษฎีสัมพันธภาพคิดถึงบิ๊กแบงสตีเวนฮอว์กิงคิดถึงจักรวาลอันนี้เลยสุตตะ
อ่า อืม อืม
เพราะมันฟังไม่ได้มันเห็นไม่ได้มันต้องใช้จินตนาการเอา
อืม ยังไม่มีใครรู้สิ่งนี้มาก่อนแต่เขาคิดขึ้นมาได้
ถูกต้อง ที่ไอน์สไตน์บอกจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เขาหมายถึงจินตามยปัญญาไม่ใช่การมโน มันคือการคิดที่เลยไปจากตำรา
โอ้โหเออชอบอันนี้มากไม่ใช่มโน
แล้วคนชอบมาพูดว่าจินตนาการสำคัญความรู้ทั้งที่ยูไม่มีความรู้พื้นฐานแต่ genius พวกนี้เขารู้ตำราจนเต็มพุงแล้ว
อ่า
หรือเหมือนรามานุจันทร์ The Man Who Know Infinity เป็นภาพยนตร์
ไม่ อ่าไม่ได้ดู
ที่เป็นนักคณิตศาสตร์อินเดียที่เขาไม่ได้เรียนตามระบบเลยนะพี่ดู
อ่า
แต่วันดีคืนดีเนี่ยเขาเขียนตำราคณิตศาสตร์ขึ้นมา2เล่มใหญ่ๆซึ่งนักคณิตศาสตร์โนเบลของโลกเนี่ยศาสตราจารย์ฮาร์ดีซึ่งเป็น
อืม
professor ที่เคมบริดจ์แกบอกว่าต้องใช้เวลาชาติหนึ่งในการพิสูจน์สมการของรามานุจันทร์1เล่ม
โอ้
แล้วรามานุจันทร์มี2เล่มพี่ดู แล้วเป็นสมการชุดเดียวที่สามารถคำนวณ สภาวะในหลุมดำได้ และมีคนถามรามานุจันทร์ว่าคุณได้สมการพวกนี้มาจากไหนเขาบอกเขาได้มาจากพระแม่ลักษมี
คือ
unbelievable ไม่อธิบายไม่ได้ใช่พี่ดูเนี่ยครับยกตัวอย่างกลับมาที่จินตามยปัญญาเป็นเช่นนี้
ผมตอบไม่ได้ผม นี่คือขั้นเหนือกว่าของ
ขั้นเหนือกว่า
ฟังและดูอ่านและเขียนอะไร
ถูกต้อง ถูกต้อง ทีนี้พุทธยังเสนอปัญญาขั้นสูงกว่านั้นที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาไงพี่ดูที่พี่ดูถามเนี่ยนั่งดูลมหายใจ
อืม
นั่งเพ่งเนี่ยมันรู้แจ้งได้อะไร แล้วปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้ารู้ไปถึงอะตอมรู้ไปถึงเรื่องซูเปอร์โนวารู้ไปถึงเรื่องออร์แกเนลของมนุษย์ที่อยู่ในพระไตรปิฎกครับพี่ดู